สำหรับโครงการแห่งความรักและความสุข สู่ความอยู่ดีและจากไปอย่างสง่างาม หรือโครงการแห่งความรักสู่ความอยู่ดีไปดีนะคะ คือจะขอเล่าย้อนนิดนึงว่า เมื่ออาจารย์เจ้ากลับมานะคะอาจารย์เจ้าก็ถามถึงพวกเราที่ ก่อนไปก่อนโควิด ท่านก็ฝากคอร์สพลังแห่งการชำระล้างให้กับทีมอาสานะคะซึ่งมีมูลนิธิ <coughs> เต้าเต๋อ สนับสนุน พวกเรานะคะเพราะฉะนั้น พอท่านกลับมาท่านก็ถามพวกเราว่าเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆท่านก็ทราบถึงความเป็นไปของชำระล้างอยู่แล้วว่า หลังจากที่แต่ละคนมาศึกษาแล้วได้ผลดีอย่างไรเนี่ยต่างก็เขียนเป็นจดหมาย ประจำเดือนให้กับอาจารย์เจ้าเมียวกัวเพราะฉะนั้นอาจารย์เจ้าจะทราบเลยนะคะว่าไม่ว่า คนที่มีปัญหา ขอสรุปนิดนึงนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาซึ่งช่วงหลังเนี่ยมีเด็กรุ่นใหม่30กว่าปีหรือเด็กอยู่ในวัยเรียน20กว่าปีก็มาเข้าคอร์สกับเราเป็นระยะระยะแต่ละคนก็ได้ชำระล้างจิตสิ่งอุดตันในใจออกไปสู่ความเบิกบานสบายใจสู่ความเบิกบานในการกลับไปสู่บทเรียนอย่างมีความสุขสู่การกลับไปบริหารงานกับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอาจจะมีความไม่เข้าใจและก็ขัดแย้งกันทำให้ ขาดความปรองดองก็กลับไปโดยใช้วิถีแห่งเต่าแนวความคิดของเต่าที่ปรับเปลี่ยน สภาวะจิตของทุกๆท่านที่มา เข้าคอร์สชำระล้างและก็จัดระเบียบชีวิตนะคะกลับไปนำความปรองดองปิติสุข ทุกๆท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่ ได้ความสุขและปิติกลับไปนะคะโดยเฉพาะผู้สูงวัยเนี่ยก็ ส่วนใหญ่นะคะก็ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์นะคะปวดหลังปวดไหล่หรือโรคร้ายแรงเช่นมะเร็งนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะทีนี้ก็เลยเรียนอาจารย์เจ้าเมียวกัวว่า ทีมงานเนี่ยอยากจะทำโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการดูแลรักษาสุขภาพกายและจิตอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีทุกๆท่านที่มาแล้วดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเส้นกราฟเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น อย่างต่อเนื่องนะคะแต่เนื่องจากว่าบางท่านพอเส้นกราฟขึ้นไปแล้วเนี่ยก็หยุดการฝึกฝนเหมือนกับพวกเราอะค่ะฝึกเต้นรำรำมวยพอสักระยะหนึ่งก็หยุดไปพอหยุดไปทุกคนก็รับรู้เลยว่า <coughs> ร่างกายเราจากการที่โล่งโปร่งสบายเบาก็จะหนักๆอืดๆจะไม่ค่อย โล่งโปร่งสบายละเพราะฉะนั้นการรักษาสุขภาพก็เช่นกันเราต้องการการสม่ำเสมอและต่อเนื่องเหมือนกับคุณหมอที่นัดไป follow up อันเนี้ยการฝึกฝนทางจิตก็เหมือนกันตั้งแต่จริงบทที่64บอกว่า พูดถึงความสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ เพื่อนร่างกายของเราก็เช่นกัน เราต้องดูแลเขาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ คือบางท่านพอมา3ครั้งติดกัน พอหยุดไปเดือนหรือ2เดือนอ่ะสภาวะของโรคก็ drop ก็รุนแรงขึ้น จากการที่ว่าผ่อนและกำลังจะหายและก็หยุดไปก็ต้องกลับมาฟื้นใหม่อีก ซึ่งอย่างเงี้ยมันจะเสียเวลานะคะ ก็เลยปรึกษาอาจารย์ท่านว่าเราจะทำแบบต่อเนื่องนะคะ ดูแลแบบ7เดือน เพื่อที่จะให้ทุกท่านที่ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ตามนะคะ มาฟื้นฟูสุขภาพกายและจิตสู่ความแข็งแรงเบิกบานสบายใจ เพราะว่าความเบิกบานสบายใจเนี่ยก็คือพลังสนามแม่เหล็กความถี่ในตัวเราเนี่ยที่เป็นคลื่นพลังสนามแม่เหล็กเดียวกับคลื่นของจักรวาล เมื่อเราสื่อเชื่อมคลื่นจักรวาลได้เนี่ยจิตเราก็จะโปร่งโล่งสบาย เมื่อถึงวันที่เราจากไปเนี่ยเราจะจากไปอย่างสง่างาม จากไปด้วยดี เมื่อจากไปดีด้วยรอยยิ้มเนี่ยจิตของเราก็จะเบาสบาย ก็สามารถที่จะ ลอยขึ้นสู่ ภพภูมิที่ดีขึ้นนะคะ หรือถ้าฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและสื่อเชื่อมได้ อย่างสม่ำเสมอจริงแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ภาวะของการหลุดพ้นอย่างอิสระ ชั่วนิรันดร์ได้นะคะ แต่หากเราไม่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง สนามแม่เหล็กความถี่ในตัวเรา นี่ก็คือบุญนะคะ บุญก็คือสนามแม่เหล็กความถี่สูงในตัวเรา หากเราไม่สั่งสมบุญหรือไม่สั่งสมสนามแม่เหล็กความถี่สูงไว้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เวลาเราจากไปเนี่ย จากด้วยความกังวล จากด้วยความห่วงใยสุขภาพ จากด้วยความห่วงใยลูกหลานหรือทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นการจากไปสองแบบนี้แตกต่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้น คอร์สพลังแห่งการชำระล้างนะคะ ภาษาจีนใช้คำว่าชิงหลี่ ชิงก็คือทำความสะอาดหรือล้างพิษ ล้างให้สะอาด แต่คำว่าหลี่ของภาษาจีนเนี่ยก็คือเจิงหลี่ ก็คือจัดระเบียบชีวิต ก็เลย เรียนอาจารย์เจ้าเมียวกัวนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆคนได้มา ชำระล้างและดีมากผลงาน ซึ่งหลายๆท่านคงทราบนะคะว่า เป็นผลงานของทุกๆท่านเองนะคะ เพราะว่าท่านเมื่อ <coughs> มาอยู่ในสภาวะที่เป็นสุขมีความสุขกายใจของท่านสื่อเชื่อมกับธรรมชาติแล้วเนี่ยจิตเดิมแท้ของท่านเนี่ยอย่างที่อาจารย์สศิธรพูดเมื่อกี้ว่า เต๋าในจิตหรือหมอเทวดาในตัวท่านเองมาเยียวยาท่านนะคะ เมื่อจิตเดิมท่านพบจิตเดิมแท้ที่สงบเป็นธรรมชาติแล้ว เมื่อหยินหยางท่านสมดุลสุขภาพกายใจของท่าน แข็งแรงแน่นอนนะคะ อันนี้คือกายและใจ แต่เราจะสั่งสมความต่อเนื่องนะคะ เราก็จะมาจัดระเบียบชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นจัดระเบียบก็คือการมาดูแลอย่างสม่ำเสมอให้ท่านติดต่อกัน7ครั้ง แต่ ทุกท่านมีภารกิจแน่นอนนะคะ ท่านอาจจะหยุด ใน7ครั้งเนี่ยท่านอาจจะหยุดสัก1ครั้งก็ได้นะคะเมื่อท่านหยุด1ครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ท่านสะสมมาต่อได้อีก1ครั้งคือมาชดเชยการหยุดนั้น1ครั้งเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดไหล่อัลไซเมอร์พาร์กินสันซึ่งปัจจุบันคนเป็นเยอะมากหรือเซลล์ผิดปกติเช่นมะเร็งนะคะ ขอให้ทุกท่านได้มา เข้าโครงการนี้นะคะซึ่งเราจะมีคุณหมอพัชราภรณ์นะคะเป็นผู้ดูแลสุขภาพท่านนำข้อมูลทางการแพทย์ของท่านมาแล้วจะได้รับการแนะนำนะเมื่อท่านมาฝึกฝนแล้วก็มีการบันทึกทางการแพทย์โดยคุณหมอแล้วเนี่ย ข้อมูลที่ท่านเปลี่ยนแปลงท่านดีขึ้นดีขึ้นท่านสามารถที่จะนำเอาไปให้บุตรหลานท่านดูบุตรหลานท่านก็ที่ส่งสนับสนุนให้ท่านมาเนี่ยก็ได้มั่นใจมากขึ้นว่า อาม่าไปเถอะคุณแม่ไปเถอะสู่ความเบิกบานและแข็งแรงโดยที่เรามี reference หรือมีอ้างอิงจากทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะอยากเรียนเชิญ พี่ๆทุกๆท่านนะคะที่ อยากจะร่วมโครงการนะคะเรารับจำนวน15ท่านนะคะหรือมากที่สุดก็ไม่เกิน20ท่านนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะหากท่านมี ญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บที่ป่วยหรือมีเพื่อนเพื่อนญาติมิตรทั้งหลายก็แนะนำเถอะค่ะให้เข้ามาสู่โครงการแห่งชีวิตโครงการแห่งการจากดี และ อยู่อย่างเป็นสุขคืออยู่อย่างเบิกบานสบายใจมีโรคภัยก็หายนะคะอย่างบีด้วยรอยยิ้มนะคะแล้วก็จากไปอย่างมีความสุข